มีขาเป็นร้อยแต่ บางทีก็มีพลาดเหมือนกันนะ กิ้งกือเนี่ยนะครับ ที่เขาบอกนะ บางทีก็ล่วงท่อเหมือนกันนะ ขาเยอะจริงๆดูครับ ผิวใช่นะ โอ้โห สบายใจเฉิบ เลื้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อากาศกำลังดีนะวันนี้ฝนยังไม่ลงนะครับ สงสัยจะหาอะไรกินนะ จะไปละ อ้าวหันหัวกลับ ไปไหนต่อคันนี้ โอเค โอ้โห ขาผิวมากเลย อิสระดีเหมือนกันนะ สบาย โอเค สวัสดีที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับ เพื่อนๆ กิ้งกือนะครับ มีขาเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะไม่พลาดนะ สวัสดีครับ